ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 11 นะคะก็เร่งเดินหน้ายกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะเพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันและก็เพิ่มมูลค่ากับผลิตภัณฑ์ โดยศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 11 นะคะได้จัดอบรมการเพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการเศรษฐกิจฐานรากภายใต้โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยมีทางด้านนางสาวณัฐธิยาเนยสุภาธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเป็นประธานในการเปิดงาน โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดเป้าหมายด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม สร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ พัฒนากระบวนการผลิต ยกระดับคุณภาพ และก็มาตรฐานการบริหารจัดการการตลาด รวมถึงการสร้างเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ให้โดดเด่น ซึ่งเชื่อมโยงกับซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายรัฐบาล โดยมีผู้ประกอบการนะคะที่เป็นกลุ่ม SME วิสาหกิจชุมชน OTOP และก็ผู้ประกอบการชุมชนในพื้นที่ภาคใต้เข้าร่วมกว่า 200 ราย ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 10 และ 11 ซึ่งเป็นกลุ่มสินค้านวัตกรรมของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกผ้าและเครื่องแต่งกาย อาหารและเครื่องดื่ม โดยเน้นเรื่องของ Product Innovation และก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์นอกรอบ แต่ไม่นอกเทรนด์นะคะแนวโน้มตลาด และก็การพัฒนาผ้าและก็เครื่องแต่งกาย เรื่องของการสร้างสินค้าและการตลาด ตอบโจทย์คนในยุค AI เพื่อพัฒนาชุมชนให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ไปฟังเสียงอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ
โครงการเนี่ยเราพยายามที่จะเน้นการพัฒนาในเชิงของชุมชนนะคะ คือคำว่าโครงการดีมากเนี่ยเราหวังที่จะให้ All Rising Community นะคะ ก็คือทั้งชุมชนเนี่ยมีการเติบโตค่ะ ดังนั้นการที่จะใส่ความแข็งแรงให้ชุมชน เรามีทั้งความเป็น Soft Power นะคะ แล้วก็ในความเป็น Hard Power ในเรื่องของการยกระดับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ ความเป็นพรีเมียมเนี่ยเป็นโจทย์หลักที่ทางกรมส่งเสริมหรือทางดีพร้อมเองเนี่ยอยากจะให้ผลิตภัณฑ์ของความเป็นชุมชนเนี่ยมีความเป็นอัตลักษณ์ แล้วก็ใส่เรื่องของการออกแบบ ใส่เรื่องของการดีไซน์เข้าไป อย่างเช่นวันนี้เนี่ยจะเห็นหลายรายนะคะ อย่างเรื่องของผ้าเองเนี่ยเขาทำผ้าลายได้สวยงามมาก แต่ว่ารูปแบบที่ตัดเป็นเสื้ออาจจะยังไม่โอเคเท่าไหร่ เราก็จะมีทีมผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่เราเรียกว่าเป็นกลุ่มวิทยากรที่เป็นตัวจริงจริงๆเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศเนี่ยเข้ามาจับให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูเรื่องการออกแบบเรื่องของการพัฒนาแฟชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็ในกลุ่มเหล่านี้เองเนี่ยค่ะก็ใส่เรื่องของ innovation เข้าไป ใส่เรื่องของมาตรฐานเข้าไป แล้วก็พัฒนาให้เขาเนี่ยมีผลิตภาพในการผลิตที่ดีขึ้นค่ะ ก็พยายามที่จะยกระดับให้ทางชุมชนเองเนี่ยทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้นะคะ เราเชื่อมโยงกับทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดค่ะ ให้คัดเลือกกลุ่มคนที่มีอัตลักษณ์ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว ก็คือมีซอฟต์พาวเวอร์ในตัวเองอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วมาใส่ความแข็งแรงของ hard power เนี่ยเข้าไป ก็จะมีความเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ ก็พยายามดันให้เกิดเศรษฐกิจในเชิงชุมชน ให้ใช้วัตถุดิบนะคะ มีการใช้แรงงานในพื้นที่ชุมชนเองค่ะ ก็เป็นการยกระดับในเชิงของเศรษฐกิจชุมชนฐานรากอย่างแท้จริงค่ะ
สบต.นะคะก็ได้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการในการวางแผนเรื่องของการพัฒนารายบุคคล ในการให้ความช่วยเหลือนะคะผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์นะคะเลขาธิการสบต.ค่ะได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ วางแผนพัฒนารายบุคคลในการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นตามภารกิจงานด้านการเยียวยาที่ต้องมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ชายแดนใต้ ซึ่งมีทั้งการพัฒนาด้านร่างกายจิตใจตั้งแต่การให้ความช่วยเหลือในระยะแรก ภายหลังประสบเหตุไปจนถึงการดำรงชีวิตในระยะยาว จึงจำเป็นต้องอาศัยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินการให้ความช่วยเหลือ และก็มีความรู้ในการวางแผนพัฒนารายบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการทำงานที่เน้นการดูแลและการบริหารจัดการกรณี โดยบุคคลด้วยเหตุการณ์เฉพาะให้สามารถคัดกรองแล้วก็ประเมินผู้ได้รับผลกระทบในรายที่มีปัญหา ซึ่งต้องรับการติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะก็ประกอบด้วยเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการช่วยเหลือเยียวยา รวมไปถึงศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือเยียวยาระดับจังหวัดและก็อำเภอ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด โรงพยาบาลจังหวัด และก็กลุ่มงานส่งเสริมและก็สนับสนุนวิชาการค่ะ